อ่านสามบัวเนี่ย เออเนี่ยผม นะ ก็รู้สึกยินดีครับที่ได้มาพบปะพวกเราวันนี้วันนี้ก็ ภารกิจ เร่งรัดเร่งด่วนนี่มีนะครับก็เลยได้มีโอกาสมาพบปะพวกเรา เป็นไปตามนโยบายของคอสอชอนะครับตามคำสั่งที่หนึ่งศูนย์สี่ ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ให้ทาง นายอำเภอและผู้ว่า นะครับ มา กำกับควบคุมการทำงานไม่กำกับเดิมกำกับอยู่แล้วล่ะตอนนี้ให้มาควบคุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องงบประมาณ นะครับเขาสั่งให้มาดู ก็คือให้มาร่วมรับผิดชอบกับท่านด้วย เดิมกำกับดูแลก็ดูว่าเออทำไปตามนโยบายไหมอะไรต่างๆไหม ถูกต้องถูกระเบียบ อันนี้คือการกำกับดูแลเป็นไปตามนโยบาย ของแห่งรัฐ นะครับนโยบายของทางราชการนโยบายรัฐบาลนะครับนโยบายแห่งชาติเนี่ยโอเคการกำกับดูแล แต่ตอนนี้คอสอชอให้ผู้ว่าไปกำกับเทศบาล นะครับให้ไปควบคุมเทศบาล ให้นายอำเภอมาควบคุม อบต.ความหมายการควบคุมก็คือเหมือนมีมาเหมือนมีมีเหมือนมามีส่วนร่วมด้วย เข้าใจไหมมาทำงานด้วยต้องมารู้ว่าการใช้จ่ายอะไรต่างๆตามกรอบที่ให้ทำไปเนี่ย มันเป็นไปตามเงื่อนไขที่เขาสั่งการมาไหม ถ้าเทศบาลเอ่ออบต.ทำถูกต้องก็โอเค คนก็ ถือว่าปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบาย แต่ถ้าอบต.ทำไม่ถูก ระเบียบไม่ถูกต้องตามนโยบายไม่ถูกระเบียบ นายอำเภอต้องรับผิดชอบด้วย นะครับนี่การควบคุมนะครับ ฉะนั้นคำสั่งคอสอชอมันเป็นกฎหมาย เทียบเท่าชั้นพระราชบัญญัตินะครับ สั่งแล้วต้องปฏิบัติ นั่นก็ให้เข้าใจในบทบาทตรงนี้ ซึ่งก็ตัวนายอำเภอก็ไม่อยากได้ไม่อยากจะมาควบคุมอะไรกับท่านหรอกนะเพราะท่านก็เก่งกันอยู่แล้วยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย เป็นอบตกันมาตั้งแต่ปีสามเจ็ด อบตนี่ตั้งปีไหนอ่ะ
สามเก้า
สามเก้าใช่ไหมเออนี่ก็จะอะไรจะกี่ปีแล้วเนี่ยจะยี่สิบแล้วเนี่ย โอ้ถ้าเป็นสาวก็ส่งประกวดนางงามได้แล้วเกินสิบแปดปีนี่ นะ ก็ถือว่านั่นละถือว่าโตแล้วนะครับทำบัตรประชาชนแล้วมีครอบครัวได้สิบแปดปีนี่ก็นะ นั่นก็ ฝากทุกท่านนะครับว่าให้ปฏิบัติตามช่วงระยะเวลา ผมเข้าใจว่าอีกประมาณเป็นปีอ่ะก็จะมีการเลือกตั้ง ท่านจะต้องอยู่ในบรรยากาศของคอสอชอนะครับคอสอชอไม่ได้ยกไม่ได้ล้มลงไปนะไม่ได้ยกยกเลิกนะครับ รัฐบาลมีเงาเป็นคสชอยู่ในนี้ทหารอยู่เบื้องหลัง งบประมาณบางตัวบางแห่งบางเรื่องนี่ขอไปต้องไปผ่านคสชก่อน เงินที่ส่วนกลางนะที่จะองค์ลงมาให้เราเนี่ยคสชจะต้องให้ความเห็นชอบ
ทำไม
ก่อนแล้วถึงจะเข้าเข้าคณะรัฐมนตรีรัฐมนตรีถึงจะแจ้งไปกระทรวงทบวงกรมทั้งหลายแล้วก็ส่งเงินมาให้เรา นะครับ นั้นคสชจะดูทุกเรื่อง
โทรไปถามโทรไปถามด้วย
ก็เป็น เหมือนเป็นรัฐบาลเงาให้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ นะครับเพราะพลเอกประยุทธ์นี่จะหมดวาระ